ไม่ออก ไม่ออก มันไม่ออก มันไม่ออก
อันนี้
ต้นเป็นสีเขียวนะเป็นสีเขียว ในยานี่เป็นสีน้ำตาล
ครับครับครับทาเลย อย่าให้ออกเส้นสีดำนะไม่สวยถ้าออกเส้นสีดำเนี่ยไม่สวย
นะอันนั้นเอาที่สีขาวไม่สวย
ครับครับ
แต่เอาที่สีดำไม่สวย
ครับครับ
นะมือ
ครับ เขียนไปเขียนไป
ตอนจะเอา จะดูแต่ชาสีขาวได้จะใส
ครับ